DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เมื่อ Fast Fashion ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มาทำความรู้จักกับ RENIM Project แบรนด์ streetwear รักโลก ที่หยิบเศษผ้ามา Upcycle ให้เป็นของมีสไตล์ ใน DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษครับ เป็นดีไซเนอร์ที่ทำงานออกแบบแฟชั่นครับ ที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนครับ โดยหยิบเอาเสื้อผ้าแล้วก็ยีนเก่านะครับมา upcycle ครับทำให้กลายเป็นไอเทม streetwear รักโลกครับ แล้วก็พาสินค้าของตัวเองไปสู่รันเวย์ระดับโลกได้ครับ และมีผลงานโดดเด่นจนได้รับรางวัลด้านดีไซน์ยอดเยี่ยมระดับประเทศมากมายนะครับ อย่างเช่นรางวัล D-Mark Award และก็รางวัล BM Export Award ในปี 2019 ครับ นั่นก็คือคุณโยทรงวุฒิทองทั่วครับ คุณโยเป็น Creative Director ของแบรนด์ RENIM Project ครับ สวัสดีครับคุณโยครับ
ครับ สวัสดีครับผมทรงวุฒิทองทั่วนะครับ
ครับ ก่อนอื่นครับ ผมอยากให้คุณโยช่วยเล่าที่มาที่ไปของแบรนด์ให้เราฟังหน่อยครับว่าแฟชั่น ความยั่งยืน แล้วก็ยีนส์ครับ 3 สิ่งนี้มารวมกันเป็นแบรนด์ RENIM Project ได้อย่างไรครับ
ก็ถ้าในเรื่องของแฟชั่นความยั่งยืนและยีนเนี่ยทำไมมันมารวมกันเป็นแบรนด์ RENIM Project ได้อย่างไรนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเป้าหมายเรื่องโลกร้อนเป็นหลักครับ ผมเองเนี่ยอยู่ในวงการแฟชั่นเนี่ยมา 20 กว่าปีแล้วจนมาอยู่ช่วงหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำแบรนด์ของตัวเองโดยความชอบส่วนตัวนี่แหละว่าเราชอบใส่เสื้อผ้ามือสองกางเกงยีนเก่ามือสองอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ากางเกงยีนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วที่ผมเห็นเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ยังวนเวียนกลับมาเป็นกางเกงยีนมือสองในตลาดอยู่นะครับแต่เราก็มีการผลิตใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เยอะมากในทั่วโลกเพราะฉะนั้นเลยคิดว่าจุดเริ่มต้นในการที่เราหยิบกางเกงยีนเนี่ยที่มันแบบมีเนื้อผ้าที่คงทนสามารถยังใส่อยู่ได้นานเนี่ยแทนที่จะไปโยนมันทิ้งเราก็มาสร้างมูลค่าจากขยะขึ้นมาเราก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคเรามาเริ่มแบรนด์ยีนเพราะฉะนั้นแบรนด์ยีนเนี่ยมันก็คือเดนิมนะครับแต่เราก็ไม่ได้แบบทำเดนิมซะตรงๆเรามีการรีเมคมันนะครับเราก็เลยคิดว่าโอเคเราก็ได้ชื่อของแบรนด์แล้วมันก็ควรจะเป็น RENIM Project ซึ่งการที่มีโปรเจกต์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากทดลองกับยีนเนี่ยหรือวัสดุเสื้อผ้าที่มันแบบเก่าไปเรื่อยๆเพื่อเกิดการพัฒนาแล้วก็สร้างแบรนด์แฟชั่นที่ยั่งยืนนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าแฟชั่นยั่งยืนแล้วก็เป็นยีนทำไมครับผม
ครับ น่าสนใจมากเลยครับ ทีนี้ผมอยากทราบถึงกระบวนการคิดแล้วก็กระบวนการทำงานของคุณโยครับ ว่าทำอย่างไรถึงจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าเก่าได้ครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วการที่เราเอายีนเก่ามาทำในผลงานของแฟชั่นเนี่ยเราก็จะมีการวิธีการที่เราจะต้องแบบมากกว่ากระบวนการของการผลิตเสื้อผ้าทั่วไปคือการที่เราจะต้องแบบเอากางเกงยีนเนี่ยมาเลาะก่อนถึงจะเอามา ทำชิ้นใหม่ได้เนี่ยครับมันก็เป็นวิธีการทำแนว deconstruction นะครับโดยที่เราก็จะมีวิธีการแล้วก็แนวคิดในการที่จะทำก็คือเรียกว่า remake reduce แล้ว redesign นะครับตรงนี้มันคืออะไรมันก็คือการที่ remake เนี่ยมันคือการที่เรานำกางเกงยีนเก่าที่มันยังไม่ย่อยสลายไปเนี่ยครับทำไงก็ได้ให้มันเกิดเศษให้น้อยที่สุดก็คือเอาพวกนี้แหละมาทำเป็นสินค้าใหม่แล้วก็เศษพวกนี้เราก็ยังไปทำให้มันหมดไปด้วยการทำ zero waste ด้วยเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกนะครับมันก็เลยเป็นวิธีคิดการคิดว่าเป็น remake ยังไงนะครับแล้วก็การที่เราพูดว่า reduce ช่วยก็คือการที่เราต้องลดการทำลายให้มันน้อยลงนะครับช่วยให้ผู้บริโภคมองถึงการบริโภคที่แบบมากเกินไปด้วยเพราะเราต้องการจะสร้างวงจรของ Circular CE Circular Economy เนี่ยให้มันเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในระบบของมันนะครับพยายามจะเอายีนตัวเก่าเนี่ยที่มันยังไม่สลายไปอย่างเงี้ยเอาทำไงให้มันกลับมาอยู่ในระบบแล้วก็ลดทั้งวัตถุดิบลดการใช้พลังงานลดค่าแรงทุกอย่างก็สามารถวนเวียนกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับสุดท้ายก็คือการ redesign ก็คือการที่เราเอายีนเก่าเนี่ยมาสร้างให้เป็นสินค้าใหม่ที่ดู modern มีความทันสมัยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวความคิดของการที่เราทำสินค้าของ Renim นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้วิธีการ upcycling โดยที่ยังใช้วัตถุดิบเก่าอยู่นะครับ
ครับ และก็สิ่งหนึ่งที่หลายคนมองเห็นในเสื้อผ้าของ Renim นั่นก็คือมันมีความสนุกสนานอยู่ในนั้น มีความครีเอทีฟมีความสร้างสรรค์อยู่ และมีกลิ่นอายของความ very Thai อยู่นะครับ คุณโยได้คิดถึงเรื่องของอัตลักษณ์ความเป็นไทยในงานออกแบบหรือเปล่าครับ
เรื่องของ Very Thai เนี่ยจริงๆแล้วเราเล่าเรื่องของคอลเลคชันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วแล้วก็ผลกระทบที่เกี่ยวกับสังคมไทยใกล้ๆตัวของเรานะครับนั้น Very Thai คืออะไรก็คือถ้ามันมองเป็นสไตล์อะครับมันเขาเรียกว่า kitsch style อะครับเขาเรียกว่าการทำของแบบที่มันถูกแล้วมันดูแพงได้อย่างไรอย่างเงี้ยมองว่าเป็นงานศิลปะแล้วกันนะครับงานศิลปะก็จะมีศิลปินคนหนึ่งชื่อว่าเจฟคูนอะไรเงี้ยครับเขาพยายามเอางานศิลปะที่มันคนถูกมองข้ามเนี่ยมาทำให้มันดูมีคุณค่ามากขึ้นก็เป็นสไตล์ของเรียกว่า kitsch style นะครับและความ Very Thai เนี่ยใกล้เคียงกับสไตล์พวกนี้มากก็คือมีความที่แบบมีความเชยมีความที่คนส่วนใหญ่จะมองข้ามในสังคมไทยนะครับผมก็เลยคิดว่าเอาเรื่องพวกนี้มาเล่าเรื่องในการทำสินค้าด้วยในแต่ละคอลเลกชันนะครับก็อันนี้แหละเราต้องการทำสินค้าที่ดูทันสมัยแต่เราก็ไม่ต้องการแบบนำเสนอความเป็นไทย 100% แบบทำชุดลำไทยหรืออะไรเงี้ยไปให้เขาดูแต่เราต้องการทำสิ่งที่มันสากลไปสู่ตลาดโลกนะครับแล้วก็ทำไงก็ได้ให้โลกเขาเข้าใจกับเราอะไรเงี้ยครับ
ครับตอนนี้ผมขอถามถึงมุมมองเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนไปในมุมมองของคุณโยเนี่ยคนมองแฟชั่นเปลี่ยนไปไหมแล้วก็พฤติกรรมของคนในอนาคตหรือว่าเทรนด์แฟชั่นเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วผมว่าตอนนี้หลังจากยุคโควิดก็เป็นน่าจะแบบว่าจะเกิดการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นโควิดเนี่ยมันคืออะไรมันคือการทำให้ผู้บริโภคเปลี่ยนไปละนะครับในแง่ของความคิดก็ตามอะไรเงี้ยครับกระแสเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของสินค้า eco เนี่ยมันก็ได้มีผลเพราะว่าในช่วงนี้ช่วงโควิดอ่ะจริงๆมันเกิด global warming ที่ค่อนข้างจะแบบเริ่มรุนแรงมากขึ้นอย่างน้ำท่วมในประเทศต่างๆในช่วงนี้อะไรเงี้ยหิมะตกความหนาวซึ่งเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าในรอบโลกเนี่ยจะทำให้คนตื่นตัวเรื่องกับสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นการบริโภคสินค้าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็คงจะต้อง concern มากขึ้นว่าการจะซื้อสินค้าของเขามันจะเกิดอะไรกับโลกบ้างทำลายธรรมชาติมากไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเข้าใจว่าแบรนด์นี้เวลาทำสินค้าอย่างไรได้บ้างนะครับซึ่งจริงๆอ่ะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องใหม่ในประเทศไทยกลุ่มลูกค้ายังเล็กอยู่แต่จริงๆแล้วในตลาดโลกเนี่ยเขาค่อนข้าง concern แล้วก็เข้าใจสินค้าพวกนี้ได้ลึกซึ้งกว่าเรานะครับในการที่เราจะทำสินค้าส่งออกเนี่ยเราจะต้องเข้าใจมากๆแล้วก็รู้ว่าพฤติกรรมบริโภคในต่างประเทศเขาเป็นอย่างไรแล้วบ้างครับผม
ทีนี้ผมอยากทราบว่าเวลาทำแฟชั่นที่ใช้แต่วัสดุ upcycle อย่างเดียวเนี่ยครับเรามีวิธีในการหาไอเดียใหม่ๆในการสร้างสรรค์งานใหม่ๆของเราอย่างไรบ้างครับ
ครับก็คือผมจะมองหาว่าจุดที่เราเริ่มเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมครับอันนั้นจุดที่เราตั้งวิสัยทัศน์ถึงแบรนด์ก็คือการที่จะช่วยลดโลกร้อนเพราะฉะนั้นเราต้องมอง core value ของแบรนด์ว่าเราตั้งไว้เพื่ออะไรเพื่อทำให้ผู้บริโภคได้รับสิ่งที่ดีขึ้นนะครับแก้ pain point ของเขาคือให้ได้สินค้าที่ดีนะครับเราไม่ทำลายโลกผมก็เลยตั้ง position ตัวเองให้แบบเป็นสินค้าที่เป็น eco ที่แบบดู modern แล้วก็ดูทันสมัยนะครับเพราะงั้นเราก็โฟกัสกับการทำสินค้าของเราอยู่เสมอนะครับในการทดลองและพัฒนาผลิตภัณฑ์เสมอไม่หยุดนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการทำสินค้าจากของเก่าเนี่ยมันก็สามารถพัฒนาไปได้อยู่เสมอถ้าเราไม่หยุดนิ่งแล้วก็ใส่นวัตกรรมด้านดีไซน์นวัตกรรมด้านงานฝีมือแล้วก็นวัตกรรมด้านเทคโนโลยีนะครับถ้าเราผนวกรวมกันได้เนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งใหม่ๆก็ฝากไว้ว่ามันก็สามารถจะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักออกแบบแล้วก็ผู้ประกอบการที่สนใจไอเดียเกี่ยวกับการทำงานเพื่อความยั่งยืนนะครับต้องขอขอบคุณคุณโยทรงวุฒิทองทั่วครับที่มาร่วมแบ่งปันมุมมองความคิดด้วยกันในวันนี้ครับ
ครับผม
และสำหรับ EP นี้เวลาได้หมดลงแล้วครับแล้วพบกันใหม่กับประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของงานออกแบบนวัตกรรมและก็ธุรกิจใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ